สวัสดีค่ะ พบกับอะตอมใน Little Atom Channel เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนคงเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนคุยด้วยก็จริง แต่ไม่รู้ว่าฉันอยู่ในสถานะอะไรกันแน่ แค่คนคุยทั่วไป คนพิเศษ หรือคนที่เขาอยากคบด้วยจริงจัง ก็เล่นไปไหนมาไหนด้วยกัน จับมือถือแขนกัน แต่เขาคนนั้นก็ไม่เคยที่จะเรียกแฟนสักที แบบนี้คนสวยก็งงไปเลยสิคะ หยุดมโนไปเอง แล้วรีบมาเช็คกันดีกว่าค่ะ ว่าตกลงเขาคนนั้นคิดยังไงกับคุณกันแน่ หนุ่มๆเขาแสดง ห้า ท่าทีนี้กับคุณ ก็ confirm ได้เลยค่ะว่าพลังงานความรักกำลังก่อตัวอยู่แน่นอน ก่อนที่จะไปฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตอมด้วยนะคะที่ข้อที่หนึ่งค่ะ
มาเริ่มกัน
ภาษากายสื่อความในใจ เคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ ที่เขาชอบพูดกันว่า การกระทำสำคัญกว่าคำพูด อะตอมว่ามันจริงที่สุดนะคะ เพราะภาษากายสื่อความในใจได้ดีกว่าคำพูด ลองสังเกตดูนะคะว่า เวลาที่คุณคุยกับหนุ่มๆคนนั้น เขาเอนตัวหรือหันตัวมาหาคุณบ้างหรือเปล่า หรือถ้าเขาใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด เขาก็จะทำตัวเหมือนกระจกเงา เวลาที่คุณเปลี่ยนท่าทางแบบไหนเขาก็จะทำตามแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ สอง ให้ความสนใจคุณมากกว่าคนอื่น ถ้าเขาคนนั้นมีใจให้กับคุณ เขาก็จะต้องมีความสนใจคุณมากกว่าคนอื่นสิคะ อย่างเช่นเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันกลุ่มใหญ่ๆ แล้วเขาจะคอย take care เอาใจใส่ ทำตัวติดกับคุณอยู่ตลอดเวลา โดยที่ไม่แคร์สายตาของคนรอบข้าง ลองเช็คด้วยการขอตัวไปหยิบน้ำ ไปเข้าห้องน้ำ ถ้าอีกฝ่ายมองตาม หรือถึงขั้นที่ว่าเดินตามคุณไป ไม่ยอมให้คุณไปไหนมาไหนคนเดียว ก็แสดงว่าเขามีใจให้คุณอยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะ สาม แกล้งยั่วให้คุณรู้สึกหึงอยู่ตลอดเวลา ลองสังเกตดูสิคะว่า คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ตอนนี้ เขาแกล้งยั่วให้คุณรู้สึกหึงและโมโหอยู่บ่อยๆหรือเปล่า ซึ่งการแกล้งยั่วให้โมโหและหึงก็มีอยู่หลายแบบมากนะคะ ทั้งแกล้งเอ่ยชื่อผู้หญิงอีกคนขึ้นมา หรือเอาเรื่องคนอื่นที่ชอบเข้ามาหาเขา มาทำให้คุณรู้สึกอิจฉา ที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะเช็ค ว่าคุณน่ะมีใจให้เขาเหมือนกันบ้างไหม สี่ พูดอะไรหรือแนะนำอะไรไปก็ทำตามแบบไม่ขัดข้องเลยค่ะ ประเภทชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ อาการแบบนี้ถ้าผู้ชายเขาไม่มีใจให้คุณแล้วแล้วก็เขาคงไม่ยอมทำเด็ดขาดค่ะ ห้า พาคุณไปแนะนำให้รู้จักกับกลุ่มเพื่อนของเขา ถ้าคนคุยของคุณไม่คิดจะจริงจังกับคุณแล้วแล้วก็ เขาคงไม่ยอมพาคุณไป พบกับกลุ่มเพื่อนของเขาเป็นเด็ดขาดค่ะ ผู้ชายร้อยทั้งล้าน เขาจะหวงความโสดและชีวิตอิสระของตัวเองมากกว่าสิ่งอื่นใดเลยนะคะ แต่ถ้าหากเขาควงคุณไปออกงาน หรือพาไปเปิดตัวกับกลุ่มเพื่อนสนิทของเขา แสดงว่าเขามีใจและจริงใจกับคุณไม่น้อยเลยล่ะค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เช็คโมเมนต์ที่อะตอมเอามาฝากกันแล้ว มีวี่แววของสัญญาณความรักกำลังก่อตัวกันอยู่บ้างหรือเปล่า แต่ถ้าจะ make sure จริงๆ ก็รวบรวมความกล้าของคุณทั้งหมดที่มี แล้วก็เข้าไปถามเขาตรงๆเลยค่ะ ชัวร์ที่สุด ว่าเขาคิดกับคุณยังไง สถานะอะไร แล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งมโน และก็คิดไปเองฝ่ายเดียวค่ะ